ลูกตั้งสารพระภูมิมีความจําเป็นจะต้องไปตั้งทางทิศตะวันตกแต่ก็หันหน้าสารพระภูมิไปทางทิศตะวันออกอ่าอันนี้จะผิดพลาดอย่างไรหรือไม่ฉันว่ายกเลิกก็ดีกว่ายกยกเลกยก,ยกเลิกอะไรพ่อตั้งทิศตะวันตกก็ยกเลิกก็ดีกว่าอ๋อจะหาไม่บอกนะครับครับครับเร็วมากแต่ว่าตกจะไม่ดีเลยนะใช่ใชมันตกไปใช่ไหมพ่อใช่<อ>ตกไปสองรายแล้วยัง ยังคาดไม่ถึงเลยเสถียะแท้พังอเดี๋ยวาหากว่าจําเป็นจริงที่เราพายจำเป็นก็ไม่ใช้สารใช้หิ่งไว้ด้านทิศเหนือที่ต้องออกก็ตามในบ้านอย่างนั้นจะดีกว่านะโอ้นั่นสิดเดี๋ยวจะตกหนักไว้ก็เก่าอีกการยกสารเป็นการแสดงความเคารพรยอมรับนับถือซึ่งกันและกันในเมื่อที่สถานที่ไม่มีก็ตั้งหิ่งไปที่บูชาใช้ได้ลาลาให้ถูกต้องสักหน่อยนะลาลา